การปลุกปั้นแกเรตเบลครับจากแบ็กซ้ายตัวอาถรรพ์ครับให้กลายเป็นปีกซ้ายตัวอันตรายของทีมในยุคนั้นในนัดที่สร้างไฮไลท์ให้กับสเปอร์ครับนั่นคือนัดที่เจอกับอินเตอร์มิลานครับถ้าใครยังจำได้ครับมันคือเกมที่แกเรตเบลเนี่ยกระชากหนีไมคอนที่ว่ากันว่าเป็นแบ็คขวาที่แกร่งที่สุดในยุคนั้นเข้าไปยิงแฮตทริกให้กับสเปอร์ผ่านอินเตอร์มิลานเข้ารอบไปได้ครับและหลังจากนั้นครับแกเรตเบลก็สร้างชื่อของตัวเองขึ้นมาอย่างเต็มตัวว่าเป็นหนึ่งในสตาร์ลูกหนังของยุคนั้นและหลังจากที่แฮร์รี่เรดแนปโดนปลดนะครับก็เป็นอังเดวิลัสโบอาร์ตเนี่ยเข้ามาคุมสโมสรแทนนะครับในตอนนั้นต้องบอกว่าสโมสรเนี่ยค่อยๆปล่อยนักเตะตัวหลักออกไปทีละคน2คนครับเหลือแค่แกเรตเบลคนเดียวที่เป็นเหมือนตัวแบกของทีม ซึ่งในยุคของโบอาร์ตเนี่ยก็ต้องบอกว่าแกเรตเบลเนี่ยคือตัวบั๊กของสโมสรเลยก็ว่าได้โบอาร์ตเนี่ยปรับให้แกเรตเบลนะครับจากปีกซ้ายตัวอันตรายกลายเป็นตัวอันตรายในแนวรุกทุกตำแหน่งครับแกเรตเบลได้รับอิสระในแนวรุกของในยุคของโบอาร์ตนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถวิ่งผ่านในแนวรุกของสเปอร์ได้อย่างสบายและที่สำคัญครับเขาเป็นคนทำประตูชัยให้กับสเปอร์หลายต่อหลายนัดให้สเปอร์เนี่ยเก็บ3แต้มสำคัญหลายต่อหลายนัดจนเป็นตัวแบกของทีมเลยก็ว่าได้และสุดท้ายก็เป็นเรอัลมาดริดครับที่ยื่นข้อเสนอ100ล้านยูโรในการขอยื่นซื้อแกเรตเบลแต่ประเด็นที่แฟนบอลบ่นกันนั่นคือว่าเงิน100ล้านยูโรเนี่ยที่เลวี่ได้มาเขาเอาไปเปลี่ยนเป็น7นักเตะในตำนานที่ต้องบอกว่าใช้ได้แค่คนครึ่งไปดูที่คนแรกครับโรเบโต โซดาโดคนนี้เนี่ยยิงกระจายในลีกสเปนก็จริงครับแต่พอย้ายมาอยู่กับสเปอร์ปรับตัวไม่ได้ยิงให้กับสเปอร์ได้นิดเดียวส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดโทษเท่านั้นคนต่อมาครับเปาลินโญ่มิดฟิลด์ box to box จากโครินเทียนครับต้องบอกว่าในยุคนั้นเปาลินโญ่เนี่ยมีชื่อเสียงที่โด่งดังขึ้นมาครับจากการเล่นที่มีพลังงานสูงมีฟอร์มที่โดดเด่นครับแต่สุดท้ายพอมาอยู่กับสเปอร์ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกไปอีกคนหนึ่งครับคริสเตียนอีริกเซนคนนี้ถือว่าดีที่สุดครับใน7คนย้ายเข้ามาสามารถปรับตัวได้แล้วก็กลายเป็น playmaker ตัวหลักของสเปอร์ได้ครับแต่ถ้าดูกันจริงๆครับในช่วงแรกที่อีริกเซนย้ายมาเนี่ยก็ถือว่าย้ายมาก็ทับกับตำแหน่งชิกุสันที่ย้ายมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วสุดท้ายอีริกเซนก็สามารถยึดตำแหน่งได้แล้วก็ขายชิกุสันออกไปคนต่อมาครับนาเซอร์ชาร์ดี้ปีกทีมชาติเบลเยียมนักเตะคนนี้มาแรกๆก็ฟอร์มโอเคครับแต่เล่นไปเล่นมาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรและก็ถูกปล่อยตัวออกไปเหมือนกันอีกคนนึงครับเอเตียนกาปูมิดฟิลด์ตัวรับที่ดึงมาจากตูลูสที่พอเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถยกระดับอะไรทีมได้ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรทีมได้มากเท่าที่ควรครับสุดท้ายก็ปล่อยตัวไปวัตฟอร์ดวลาสคิริเชสคนนี้หนักเลยครับย้ายมามีฟอร์มการเล่นที่ผิดพลาดบ่อยจนแฟนบอลบ่นสุดท้ายก็ต้องปล่อยตัวไปและสุดท้ายครับเอริกลาเมล่าคนนี้นี่ต้องบอกว่ามีฟอร์มดีครับแต่เจ็บบ่อยพอกำลังฟอร์มดีๆก็มาเจ็บพอเจ็บก็เจ็บนานครับพอหายกลับมาก็เจ็บอีกจนทำให้เล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับสุดท้ายก็ปล่อยออกจากทีมไปเหมือนกันสรุปอย่างที่บอกครับซื้อมา7คนใช้ได้แค่1คนครึ่งนั่นก็คือคริสเตียนอีริกเซนกับเอริกลาเมล่าเท่านั้นเองครับ